ມຶງ ເຮົາໄປແຂ່ງລົດກັນບໍ່?
ໄດ້ ໄດ້ ພະນັນກັນບໍ່ລະ?
ໄດ້ ໄດ້ ມື້ອື່ນກູຊິຂໍເงิນແມ່ກູມາ. ແມ່ ຂໍເງິນແດ່.
ແມ່ນຫຍັງ? ເອົາ ກູມີສ່ຳນີ້ແຫຼະ ຂໍຕາຍແຕ່ເງິນ.
ถ้ามึงแพ้มึงอย่าลืมจ่ายเด้อ.
ເອີ ກູຂໍເງິນແມ່ກູມາແລ້ວ.
ສູ ສູ ມາເບິ່ງຄົນລົດລົ້ມ. ໃສ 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 ມັນຕາຍບໍ່? ໂອ້ ມັນຕາຍບໍ່ນີ້ສູ ບັກຫຳ.
คุณแม่สวัสดีค่ะ โอ้ เป็นยังไงบ้างคะ ได้ข่าวเพิ่นลดลง
ก็เจ็บหนักอยู่ค่ะ
อ๋อ
เพิ่นไปโรงเรียนบ่คะ
เพิ่นกะบ่ค่อยไปโรงเรียนเด้ค่ะ
เพิ่นติดหล่อติดศูนย์บ่คะ
ติดหล่อติดศูนย์อยู่ค่ะคุณแม่ อยากจะมาหาเพิ่นเรื่องนี้ล่ะค่ะ ว่าเป็นจั่งใด แต่ว่าได้ยินข่าวว่าเพิ่นลดลงค่ะ
โอ้ย แม่ไปไสวะ ปวดขี้แท้ เอ้ย
ลูกกูไปไหนเนาะ ลูก ไหวบ่นี่
ค่อยๆย่าง
แม่ แล้วเหรอวะ
เออ เออ แล้ว แล้ว ไป ไป
มีเงินทองมากมาย ซื้อความรักความสุขไม่ได้ แต่ว่าฉันนั้นก็ไม่รู้สึกตัว ว่ามันดีแค่ไหนที่มีเธอ ลืมไปว่าทุกวันอาจไม่ได้เจอเธอเหมือนเดิม ลืมไปว่าฉันควรจะกอดเธอไว้ ลืมไปว่าชีวิตเรา